มีนกแก้ว sun conure รูปแบบหนึ่งนะครับที่มีสีสันสวยโดดเด่นสะดุดตาเลย จะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับการกลายพันธุ์ของนกแก้ว sun conure รูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมีลักษณะสวยมากๆเลย การกลายพันธุ์รูปแบบนี้มีชื่อเรียกว่า Red Factor Red Factor เป็นการกลายพันธุ์ของเม็ดสี ซึ่งเดิมจากบริเวณขนที่มีสีเหลืองกลับกลายเป็นสีส้มออกแดง sun conure ในรูปแบบปกติจะมีสีเหลืองซะเป็นส่วนใหญ่ จะมีสีส้มเพียงบริเวณใบหน้าและบริเวณส่วนท้องเท่านั้น แต่สำหรับนก Red Factor แล้ว สีส้มแดงจะมีได้ตั้งแต่บริเวณหัวหน้าอกท้องไปจนถึงบริเวณหลัง นี่คือภาพเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างนก sun conure ปกติกับนก Red Factor ซึ่งเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เมื่อเริ่มมีการกลายพันธุ์ของนก Red Factor ผู้เพาะเลี้ยงได้พยายามพัฒนาให้สีส้มแดงบริเวณตัวนกมีความสวยสดมากยิ่งขึ้น โดยการนำมาจับคู่ผสมพันธุ์กัน จนได้นก Red Factor ที่มีความส้มแดงสวยสดมาก แดงสดทั้งตัว แดงจนทำให้บริเวณขนที่เดิมเคยเป็นสีเขียวกลับกลายเป็นสีน้ำเงิน หรือที่นิยมเรียกกันว่า Red Double Factor นี่เป็นภาพเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างนก Red Factor กับนก Red Double Factor ซึ่งมีสีส้มแดงที่ต่างกัน และมีสีบริเวณหลังปีกที่ต่างกันชัดเจน แต่นก Red Double Factor ก็มีอุปสรรคในการพัฒนานะครับ เนื่องจากว่ามียีนกลายพันธุ์เข้มข้นมาก จึงทำให้นกมีความอ่อนแอ และมักจะเสียชีวิตลงภายในไม่กี่สัปดาห์ การที่จะเลี้ยงนก Red Double Factor ให้สามารถมีสุขภาพแข็งแรง และสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ จึงยังมีอุปสรรคอยู่ นักพัฒนานกจึงมักนิยมนำนก Red Factor เข้าคู่ผสมพันธุ์กับนก sun conure ในรูปแบบปกติ และค่อยคัดตัวที่มีสีส้มแดงมากกว่าปกติ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียชีวิตของลูกนก นก Red Factor เป็น sun conure ที่มีสีสันนี่สวยมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีการคัดพัฒนาสายพันธุ์จนมีสีแดงสด นก Red Factor จึงยังคงมีราคาสูง และเป็นของหายากอยู่ นก sun conure นอกจากเรื่องความฉลาดของเขา ความสวยของเขานี่ก็มีการพัฒนาสวยสุดๆจริงๆเลยนะครับ
ในคลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาเสนอกันอีกรอติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ